ดีค่ะกลับมาพบกับนุ่นในรูปแบบวิดีโอกันอีกแล้วน,นะคะวันนี้ก็มีเลยแล้วช็อปอ,อีกแล้วนะคะก็เพิ่งไปร้านไดโซกลับมาเมื่อวานนะคะแล้วก็ไปเลือกเออ่สิ่งที่สนใจอยู่มาจำนวนนึ่นนะคะเดี๋ยวให้ดูข้าวเนาะนะคะก็เป็นพวกเป็นเครื่องส่องอางน,นั่นเลยนะคะก็เดี๋ยวจะมา ครียดนะคะด้วยเครื่องสำอางที่ซื้อจากร้านไดย์สมาในวันนี้นะคะ จะออกเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวต้องรอติดตามกันค่ะเปลางหน้าจากเมื่อกี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะสําหรับตัวแรกที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะตัวนี้ก็คือ BB Face Cream Skin Complete BB นะคะเป็นสีเบจนะคะก็เป็นสีเดียวที่อ๋อไม่ใช่สีเดียวเป็นผลิตภัณฑ์เตรียมผิวอันเดียวที่มีอยู่ในดายโซนะคะที่คิดว่าน่าจะใช้ได้นะคะก็เลยเลือกตัวนี้มานะคะเขาก็จะมีสี ประมาณ natural base สีเบนะคะก็คิดว่าสีนี้น่าจะเข้ากับผิวเรานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้นะคะมันเป็น BB ระดับการปกปิดอางจะไม่มากนะคะก็จะใช้นิ้วมือในการลงนะคะเพื่อให้ได้ c o v e r ที่แน่นขึ้นน่ดนิดถ้าใช้ฟองน้ำมันก็จะบางไปเนาะเดี๋ยวไปดูกันค่ะสีค่อนข้างสว่างทีเดียวนะเดี๋ยวก็ขออนุญาตลุ้นดูว่า จะรอดไหมนะคะสำหรับตัวนี้นะ <S 2> <S 2> <S 2> เนื้อค่อนข้างเหลวนะคะ <S <S ไม่ค่อยปกปิดนะคะแต่ช่วยปรับผิวให้ดูสว่างขึ้นเพราะฉะนั้น รอยแพนด้าใต้ตาเนี่ยกลบไม่ได้แน่นะคะแต่เนื่องจากว่าในร้านเนี่ยไม่มีคอนซีลเลอร์จะขออนุญาตใช้ตัวนี้กลบใต้ตาอีกนิดนึงเนาะ ตัวต่อมาก็เป็นเพลสพาวเดอร์ของเขานะคะตัวนี้เป็นเบอร์1.0น,น,นะคะเป็นตัวสีเออประมาณสีเบจนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะเขาจะเปิดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะมีช่องใส่พับให้นะคะแต่ว่าไม่มีพัฟเพราะฉะนั้นนุ่นก็จะขออนุญาตใช้แปรงในการลงแป้งนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่าแป้งจะคุงมาแค่ไหนเนาะแต่แป้งนี่นะคะลง รอให้บีบีเซ็จตัวก่อนนะคะจะได้ไม่เป็นคราบเนะื้ตอนนี้ก็เริ่มเซร็จตัวแล้วนะแล้วลงแป้งนี่นะคะค่อยๆใช้แป้งนะคะกดลงไปที่ผิวเบาๆนะคะเนื้อแป้งค่อนข้างเป็นผมฝุ่นพอสมควรเนาะ ้นตอนต่อไปเลยนะซึ่งก็จะเป็นตัวลินเสาเขียนคิ้วตัวนี้นะคะ mm hmm. เขาจะมี2ด้านนะคะ mm hmm. คือด้านหนึ่งจะเป็นสปูลิงนะคะและอีกด้านที่เป็น mm hmm. เนื้อลินอสาแบบนี้นะคะ mm hmm. อันนี้เป็นสีดัรเปล่านะคะจะมีสีบราว์สีดับเปล่าแล้วก็มีสีเข้มเลยคิ้วสีบรากเก์นะคะคือสีออกไปทางดำแ้วก็ขออนุญาตเขียนคิ้วก่อนเนาะ เนื้อดินสอดีใช้ได้เลยนะคะคือมันติดเลยอะเขียนติดง่ายมากแล้วจะใช้ด้านที่เป็นสปูรลิงนี่ปั่นหัวคิวนิดนึงเนาะ ยส่วนตัวชอบนลายบนสอเขียนคิ้วรู้สึกว่าโอเคเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตจะเขียนในข้างก่อนนะคะต่อไปก็เป็นอายแชโดว์นะคะมาในโทนสีพิงนะคะเป็นนนี้นี่นะคะเกเขาจะเขียนไว้นะคะให้เราลงสีไล่สีกันเลยนะคะคือ1 2 3 4นะคะส่วนสีนี้ในตลับเขาเขียนว่าเป็นสำหรับใช้กับคิ้วนะคะแต่ว่าก็ เดี๋ยวจะลองดูว่าอาจจะใช้เน้นบริเวณเส้นขอบขนตานะคะว่าเป็นยังไงนะคะจะขอเริ่มจากสีอ่อนสุดนะคะทั่วเปลือกตาก่อนเลยขออนุญาตใช้นิ้วนะคะตามด้วยสีชมพูนะคะอันนี้คือทำตามแบบที่เขาให้มาเลยนะคะ สีต่อมาเป็นสีนี้นะคะแล้วก็ใช้สีนี้นะคะเเขียนชิดรเวนขอบตานิดนึงเนาะ เราจะใช้ลิปสอิเขียนคิดวันเดิมนะคะเขียนไลเนอร์ที่ตาเพื่อเพิ่มมิติดวงตาให้มากขึ้นนะคะเพราะสีอาชรูปเขาค่อนข้างออกแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะเดี๋ยวลองเขียนดูเนาะ,ะเขียนให้ชิดแนวขนตามากที่สุดนะคะ ก็ไปแต่งทั้งสองข้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะสีค่อนข้างจะค่อนข้างจะอ่อนมากนะคะสำหรับสีโทนนี้นะคะของเขาเนาะทีนี้เดี๋ยวจะใช้สีสว่างสุดนะคะทาบริเวณหัวตานะคะแล้วก็ใช้สีที่เป็นสีน้ำตาลเข้มที่เขาให้ทำเป็นตัวเขียนคิ้วนะคะมาคอนทัวร์จมูกน,นิดนึงนะคะ หัวตาก็ดูพอบขึ้นมาเนาะอันนี้ค่งลงให้ดูว่ามันจะประมาณนี้ถ้าเราลงตามแบบของเขาเดี๋ยวน้จะขอคัดเบ้าด้วยเสียงตาลที่ห่างตานหนึ่งเนาะใส่แปรงที่สะอาดเบลนนะคะ ชมพูเพิ่มอีกนิดนึงอันนี้คือลองผิดลองถูกไปได้กันเลยเนาะจะใช้สีน้ำตาลเข้มของเขานะคะในการคอนทัวร์จมูกหน่อยนะคะก็โอเคไม่เข้มไป สีสว่างเโดเ์เมื่อกี้นะคะลงตรงกลางนิดนึงเป็นหนไงใหญ่หน่อยอันนี้ก็คือดูดั้งแหลมขึ้นมานะคะแต่ว่าต้องเกลี่ยดีๆนะไม่งั้นมันจะดูแบบเลอะๆ่ะเดี๋ยวไปปัดมัสคาราแล้วก็ดัดขนตาเดี๋ยวให้ดูมัสคาราของเขาก่อนนะวอลลุ่มอัพมัสคารา อันนี้เป็นสีน่าจะเป็นสีแบล็คถ้าหยิบมาไม่ผิดนะคะคือนุ่มเป็นคนที่ขนตาสั้นและปกมากนะคะมาสคาร่าเนี่ยที่จะเอาอยู่เนี่ยบอกตรงๆว่ามีน้อยมากนะคะเดี๋ยวให้ดูหัวตัวนี้คือปัดแล้วนะขนตาตกทันทีเลยนะคะ คือถ้าเป็นคนที่แบบขนตางอนตามธรรมชาตินะอาจจะไม่ตกแต่ว่าเป็นคนขนตาสั้นนะคะแล้วก็ขนตาทิ่มลงก็อนนี้ปัดแล้วตกเลยนะสรุปว่าไม่รอดนะคะนี้คือขนตายาวขึ้นเรียงเส้นแต่ขนตาไม่งอนแล้วก็ตกค่ะสำหรับมสาสคา ตัวนี้ค่ะก็ใกล้จะ complete ลูกแล้วนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเติมแก้มแบบนี้นิดนึงนะคะซึ่งเป็นตัวนี้นะคะสีตรงนี้นะคะจะเป็นสีแบบสีแมตนะคะส่วนสีข้างบนงจะเป็นสีที่มีิมเ m m ร์ขออนุญาตปัดสีล่างลมกันก่อนนะคะต้องฝนแรงนิดนึง คือบลัชเขาค่อนข้างจะแบบเนื้อบางมากนะไม่ค่อยแบบติดแปลงเท่าไหร่นะคะคือต้องแบบลีแบบนี้เหละมันถึงจะแบบัดถึงจะติดขึ้นมานะคะแต่สีน่ารักดีนะสีม่วงกับส้มเนี่ยพออยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารักดี ใช้สีข้างบนปัดทับอีกทีนึงนะคะว้างจากสีโอ้สีข้างบนติดง่ายเลยนะคะปัดที่เราลงเมื่อกี้นะมันก็จะดูเงาเง,งานิดนึงเนาะคือไม่ไม่เยอะมากนะไม่ได้เงาม,มาก ท้ายนะคะเรวยลิกสติกรุ่นนี้นะคะนี่อันนี้เป็นสีมอคค่านะคะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับเครื่องสำอางรรโซที่นุ่นซื้อมาทั้งหมด7ชิ้นในราคา420บาทนะคะก็เรียกว่าประหยัดงบมากๆเพราะว่าไม่ถึง500บาทแต่ว่าก็ c o m p l e t ลุกได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็สิ่งอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาใช้แบบทดแทนกันได้นะคะอย่างถ้าเราไม่ซื้อดินสอเขียนคิ้วเนี่ยเราก็ใช้สีเข้มนะคะจากอายแชโดว์อันนี้ มาเขียนคิ้วได้นะคะใช้คอนทัวร์จมูกก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวสีอ่อนสุดเนี่ยก็สามารถแตะเป็นไฮไลท์แบบนี้ได้นะเพิ่มความแบบวิงที่สันจมูกอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะก็เรียกว่าสารพัดประโยชน์เพียงแต่ว่าคุณภาพของเขานะคะอาจจะไม่ได้ออให้เม็ดสีที่ชัดแน่นเหมือนกับแบ,บรนด์ที่มีราคาสูงกว่านี้นะคะก็ถือว่า เป็นเครื่องสําอางราคาถูกสําหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้เครื่องสําอางหรืออยากจะเริ่มหัดแต่งหน้าในโอกาสต่างๆแต่ไม่อยากลงทุนกับเครื่องสําอางราคาแพงก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะคะก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะมีประโยชน์กับคนที่สนใจกับเครื่องสําอางในร้านไดโซกอยู่นะคะลองไปช็อปไปซื้อไปลองกันมาดูนะคะสนใจชิ้นไหนก็ลองกันดูซื้อทีละชิ้นก็ได้นะคะแล้ก็ค่อยสะสมมาก็ ใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้นนะคะค่ะก็คงต้องขอลากันไปแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามทั้ง subscriber เ,ออเ,เ,เก่าแล้วก็ subscriber ใหม่นะคะสามารถกดไลค์กดแชร์วริดีโอนี้กันได้เลยนะคะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ในคลิปต่อไปนะคะนุนจะมีอะไรมาอัปเดตก็ลองติดตามกันชมกันดูนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ